สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับ Piowpow นะครับผมเพียวครับ ก็วันนี้มาเล่นในโหมด Auto Chess ของเกม ROV นะครับก็มาดูกันว่าแนวทางการเล่นของผมนั้นเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับก็เริ่มเกมมาก็มีฮีโร่ให้เลือกประมาณนี้ นะครับผมก็ซื้อตัวฮีโร่ที่เป็น1ทองมาก่อน นะครับเอามาลงไว้ก่อน นะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ creep ใน wave แรกไปก่อน นะครับ และให้เงินเนี่ยมันยังเหลืออยู่ที่5ทอง นะครับอาจจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เราจะได้ทองเพิ่มมาอีก1ทอง นะครับ โอเคผมก็ขายไปเพื่อที่จะเก็บทองให้ได้20ทองนะครับเพื่อรับดอกเบี้ยนะครับ wave นี้นะครับก็จะแพ้หรือชนะก็ได้ครับตรงนี้ นะครับ โอเคอย่างที่เห็นนะครับเราแพ้เนาะโอเคแพ้ก็ไม่ได้เสียหายครับตรงนี้ เราอาจจะเล่นเป็น lose streak ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เก็บเงินให้ครบนะครับอันนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเอมิลี่3ดาวดีไหม นะครับก็ล็อกกระดานเอาไว้ก่อนนะครับยังไงก็ ยังอยากที่จะเก็บเงินอยู่นะครับเพื่อที่จะได้รับดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่30ทองนะครับ อันนี้รอบนี้ก็น่าจะได้อยู่
12 ทองนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ 42
นะครับ โอเค ได้ละโอเคแล้วผมก็อัพเอมิลี่เป็น
2 ดาวเรียบร้อย
ส่งเลเวลขึ้นไปอีก1เลเวลนะครับเป็นที่กระดาน4นะครับก็โอเคเอาตัวแบกมาก่อนครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้จัด comp อะไรมากมายนะครับเพราะว่าการเล่นของผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเล่น comp ไหนเป็นพิเศษนะครับแต่เพียงแต่ดูว่าสถานการณ์เกมเนี่ยเฮ้ย เขาเล่นอะไรกันนะครับแล้วก็ตัวไหนที่มันออกเยอะเป็นพิเศษเราก็จะใช้ตัวนั้นนะครับ เกมนี้แม่งมันต้องพึ่งดวงด้วยนะครับส่วนหนึ่ง โอเคผมอัพมาละแต่เอาลงไม่ได้ <laughs> ก็ต้องส่งเลเวลขึ้นไปก่อน โอเคเลือกที่จะเอาไปหน้าลงครับ เพราะว่ามัน2ดาวไง ก็น่าจะเคลียร์ creep เร็วกว่าแต่จริงๆไม่ใช่เนาะเพราะว่าฮายาเตะเนี่ยเขาเป็น carry ไง damage เขาน่าจะแรงกว่าอยู่แล้ว โอเคตอนนี้ผมก็ลงเทลเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ช่วยแบกในตอนต้นเกม ครับ มีอาดูอิน มีแวนที่ผมเก็บเอามาเพราะว่าอาจจะได้เล่นเผ่าดวงตากับ Demon Hunter ครับ ตัวนี้นะครับตอนนี้ใช้2 beast นะครับในการช่วยแบกไปก่อน นะครับ อันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เสียเลือดน้อยๆแต่ว่าอันนี้เราชนะครับก็ดีครับชนะก็ดี ดีกว่าแพ้ <laughs> ไม่เสียเลือดด้วย ไอเทมที่ออกประมาณนี้ โอเค ผมเอาโพไซดอนเผื่อที่ว่าจะถ้าช้างออกมาก็จะได้ใช้ช้างนะครับ ในการช่วย นะครับ โอเค ได้แวนมา2ตัวละ เอาเออร์ลอนเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ได้เอมิลี่ด้วย อันนี้เจอเผ่าดวงตาครับ ตัวเผ่าดวงตาเนี่ยเขาจะ burn เลือดเราได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ย ถ้าเล่น comp Beastman เนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับ หรือเป็นพวกที่ เพราะว่า Beast Demon เนี่ย มันต้องพึ่งในการที่วอลคาจะต้องเด้งเลือดใช่ไหม แต่ว่าของเผ่าดวงตาเนี่ย เขามีตัดเลือดไง เป็น passive ของเขาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้แวนลงช่วยนะครับ โอเค อันนี้เจอกับ มีบีสแมน มีไฮยาเตะนะครับ โอเค แพ้แน่เลย เรียบร้อยครับ บีสแมนเขาจะ buff ฮีโร่ของฝั่งเขาอะครับ ให้เลือดเพิ่ม Attack เพิ่มนะครับ ความเร็วเพิ่ม โอเค ได้บีดแมนมาอีกตัวหนึ่ง ซื้อหมึกเข้ามา เผื่อไว้ครับ เลือกไว้สัก2 comp ในการแบก ตัวนี้ถ้า วีร่าออกก็น่าจะเล่นบีดเดมอนครับ ตัวของผม เพราะผมดูแลวแต่ว่าบีด กระดานนี้เกมนี้นี่คนเล่นบีดค่อนข้างเยอะ นะครับ สังเกตได้จากเนี่ยเราเจอบีดมา2รอบแล้ว โอเค เทมออกมาแอส2ตัวเลย เก็บเอมิลี่ครับ อย่างนี้ ตอนนี้ผมขาด เห็นไหมครับ สังเกตว่าตัวที่ผมลงเนี่ย ผมลงไว้เกือบ3 comp เลยนะ เผ่าดวงตาเอย บีสแมนเอย แล้วก็ Shadow Hand นะครับ ส่วนตัวตอนแรกๆนี่ไม่ชอบมากเลยครับ Shadow Hand ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่หลังๆมาโอ้โห พอมัน combo กับเผ่าอื่นๆนี่ใช้ได้เลยนะ damage นี่แบบ เลือดเหลือ 30% ฝั่งตรงข้ามนี่หายเลยครับ แตกเลย นะครับ โอเค ผมขายเออร์ลอนทิ้งละ ตอนนี้ก็ ซื้อบีดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าบีดมันออกมาให้ผมเล่นเยอะมาก แต่ก็ยังใช้Shadow Hand ในการแบกอยู่นะครับ แล้วก็ส่งเลเวลขึ้นนะครับ รอบนี้ก็จะอยู่ที่กระดาน7ละ เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค ไอเทมได้แบบนี้ไม่ค่อยโอเคเลย นะครับ ก็ต้องเลือกมานะครับ ใส่ให้เทลก่อน เอาคีย์ใหญ่มาใส่ให้เทลก่อน ตอนนี้กระดาน7ละ ฮีโร่ก็เริ่มจะออกแล้ว ก็ผมก็เริ่มหาฮีโร่ที่กระดานนี้แล้วครับ เริ่มเลือก comp แล้ว แต่ว่าก็น่าจะใช้ Shadow Hand ในการยืนเป็นหลักแล้วล่ะ ตอนนี้ โอเค ไหวไหม เกือบไหวนะครับ <laughs> ดูทูเลนสิ โอ้โห สายฟ้าออกอะไรขนาดนั้นพ่อเอ้ย โอเคฮะ เอาอาดูอิน คิวเลนนะครับ มาแล้ว ตอนนี้ผมมีเผ่าดวงตาครบ4ตัว ผมก็เลยลงนะครับ เพราะว่าตามเมื่อกี้แพ้นะครับ คิดว่าก็คงจะแบกไม่ไหวนะครับ ถ้าใช้แวนอย่างเดียว อันนี้ก็ยิ่งไม่ไหวยิ่งกว่า <laughs> โอเค ก็ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ยังพอได้ ตอนนี้ผมก็สุ่มหาตัวแล้วครับ น่าจะตัดสินใจเลือกที่เผ่าดวงตาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเก็บเปน่าไว้อยู่นะครับ ยังไม่อยากขายนะครับ ผมขายโอเมนออกไปเพราะว่า กระดานประมาณกระดาน7เนี่ย ผมว่าต้องเก็บฮีโร่ตัวที่ rate ออกน้อยๆเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนโอเมนเนี่ย โอ้ rate กระดาน8กระดาน9ยังไงก็ออกครับ อันนี้โอเคนะขอ2ดาวนะครับ อาดูอิน2ดาว โอเค เก็บเวเลสไว้นะครับ ได้คิวเลนเพิ่ม จัดเลยคิวเลน3ดาวแล้วนะครับ ใช้เปน่าในการช่วย deal damage ด้านหลังนะครับ เพราะว่าผมใช้เผ่าดวงตา4ตัวเนี่ยโอ้แรงมากเลยนะ สำหรับเปน่าเป่าไปทีนึง แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าเปน่าเราเนี่ยแค่เลเวล1อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามจะอัพเผ่าดวงตาให้ได้ครบๆนะครับ แล้วก็ผมมี เอเซนก้าไว้2ตัวนะครับ เผื่อว่าเกิดอะไรผิดพลาดนะครับ ก็จะได้เปลี่ยน comp ได้นะครับ เพราะว่าผมก็คิดเอาไว้ครับ ต้องเก็บเอาไว้สักเผ่าหนึ่งก่อน เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเผ่าตรงข้ามเนี่ยเขามีอะไรที่พลิกแพลงเราโอเค เราจะได้แบบว่าปรับกลยุทธ์ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยในการจัดตำแหน่งเนี่ยโอ้โหผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ค่อยโฟกัส เพราะว่าสมองคิดไม่ทัน เอาง่ายๆ สมองคิดไม่ทันเลยครับ แค่หาฮีโร่จัดไอเทมนี่ก็แบบเวลามันไม่พอจริงๆนะเกมนี้ โอเคนะครับ นาคอสออกตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่ เลื่อนไปก่อนนะได้แอสเซนก้า2ดาว ตอนนี้ก็แบกได้แล้วนะครับ ไอเทมเราก็พร้อมแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่ลงนะครับ รออัพกระดาน8 แล้วก็น่าจะลงแอสเซนก้าในกระดานที่8 โอเค ใสๆครับ คิวเลน3ดาวนี่ช่วยเราแบกได้มากเลย เพราะว่าเขาอยู่กับ Shadow Hand แล้วแบบเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ เฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กสุดๆ <laughs> โอเค เบต้ามา1ตัว ผมต้องตัดสินใจ ขายไป2รอบแล้วครับ โอเมน โอเค เอาละ เอาไอซันก้ามาช่วยแบกนะครับ ตอนนี้ น่าจะไหวอยู่แหละ ตอนนี้เอฟเฟกต์หายนะครับ น่าจะเป็นที่ เครื่องของผมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ กราฟิกไม่ถึง มันเป็นเกมที่ หมวดย่อยที่ใช้กราฟิกสูงมาก เอฟเฟกต์ skill แบบเต็มที่ครับ เกมนี้ โอเค เปต้า2ดาวละ เป่าไปลูก หน้าข้อเสียนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่เห็น เอฟเฟกต์ skill เนี่ย มันยากครับ ยากที่จะจับตัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป่าไปทางไหนเลย ไม่ได้ลุ้นนะครับ เอาง่ายๆ แต่ว่าโดยหลักการแล้วมันก็จะโฟกัสที่ตัวใกล้สุดนะครับ มันก็จะหันหน้าไปทางนั้นอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เลยใช้เปต้าวางกลางเอาไว้ก่อน แล้วก็ไอเซก้าติดมุมเอาไว้ ให้เขาได้ช่วยยื้อไฟให้นานๆนะครับ โอเค รอบที่20โอเค ไอเทมมันออกไม่ค่อยดีครับ ก็เลยต้องเลือกไกอาไว้ แล้วก็ไปใส่ให้เอมิลี่นะครับ เอมิลี่นี่1ดาวนี่โอ้ทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ 1ดาว2ดาวเนี่ย แต่ถ้า3ดาวปุ๊บ ยืนได้ทั้งวันครับ บอกเลย <laughs> ยิ่งอยู่กับ Shadow Hand นี่โอ้โห โหดสุดๆ แต่ก็เป็นฮีโร่หลายที่หลายคนมองข้ามนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะขี้เกียจเก็บด้วยแหละ มันมาแต่ช่วงแรกๆไง อันนี้ก็เกือบแพ้นะครับ ถ้ามาหลอดเขาก็โดดเข้ามานี่ผมน่าจะแย่เหมือนกัน โอเค ตอนนี้ผมน่าจะอยากได้ ระหว่างหนังสือเขียวกับออบ ผมเลือกออบดีกว่า เอาละใส่ให้ใครดีนะ <laughs> หมดตัวใส่ เอาใส่เปต้าแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเด้งมานาไปให้เอเซนกา นะครับ ถือว่าเปต้าเป่าสวยนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเขามีไฮยาเตะ3ดาวก็ตามนั้นแหละครับ รู้เรื่อง เราได้โอเมน2ดาวแล้ว ทีนี้ผมไม่ใช้ตัว Demon Hand แล้วครับ เพราะว่า น่าจะเป็นจัดเป็นตัว Element แทน Demon Hand ไปครับ เพราะว่าตอนนี้ในกระดานเนี่ยก็ไม่ได้มีใครที่ เล่นเผ่าเมดหรือว่าเผ่าดวงตาครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกระดานเนี้ย เกมนี้เนี่ยครับ เล่น Beast กันเกือบทั้งห้องเลยนะครับ สังเกตได้ว่าผมเจอ Beast เยอะมาก ก็คิดว่าเผ่าดวงตาน่าจะปราบเขาได้ เอาละเอมิลี่3ดาวครับ เก็บเอเซนก้าต่อ นะครับ กระดาน9ปุ๊บเนี่ยผมก็น่าจะลงช้างเพื่อมาล้าง CC ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่มป้องกัน ให้กับฮีโร่ฝ่ายเราด้วย สวยครับตอนนี้ ส่งกลับบ้านไปก่อน1คน โอเค ตอนนี้ติด top 4แล้วนะ ใช่ไหม ใช่แหละ ยังสิ เหลืออีกคนนึง น่าจะแตกไปคนละ โอเคครับ ติด top 4แล้ว ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วครับ 4อันดับแรกยังไงก็ถือว่าชนะนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ที่1อะเนาะ โอเค เผ่าดวงตานี้ก็ เป็นอะไรที่เคลียร์ creep ได้ค่อนข้างเร็วครับ เพราะว่า damage จัดมาก ครับ ก็ไล่เก็บเผ่าดวงตาไปครับ เนี่ยครับ สังเกตได้ว่า กราฟิกมันไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่เครื่องผมแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เกมเขาใช้เอฟเฟกต์ค่อนข้างสูง แต่ว่าอันนี้ผมเล่นบน iPad ก็แตกครับ แพ้ไปก่อน ครับ ยังไงก็ติด top 4อยู่แล้ว โอเค แต่ก็อยากได้ที่1เอานะได้ทอยมานะครับ โอเค แอสเซนกาออก ตอนนี้มี7ละ เหลืออีก2นะครับ จะอัพแอสเซนกาเป็น3ดาว และจะโหดจัดๆเลย โอเมนเราโดนลิเลียน่าครับ stun ไปเลยครับ เอายังไงไม่รอดครับผมแพ้ฮายาเตะนะครับ 3 ดาว เอาละช้างผมได้ลงละ เปต้ามาครับ โอเค โอเมนมา2ตัวเลย เก็บโอเมนไว้ครับ เผื่อได้ครับเป็น3ดาว ฮีโร่ออกอะไรก็ต้องซื้อไว้ก่อน ตานี้แตกแล้วครับ ตาย โอ้ มาหลอดเขาโดดค่อนข้างสวยเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าแพ้แก๊ก3ดาวซะด้วย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Carano chess นะครับ ที่สไตล์การเล่นแบบ Piowpow นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า